สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ สามร้อย อี ตัวนี้จะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ รถลูกค้าตีเทิร์นนะครับ รถมือที่สองนะครับ รถนายทหารระดับสูงนะครับคันนี้ ไมล์วิ่งแสนเจ็ดนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลย บอดี้ความบางเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับ สีสวยงามจอดในร่มตลอดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ เออไม่ใช่ กุญแจสองดอกนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เครื่องเงียบมากๆ ตัวนี้จอ เจ วี ซี นะครับ นี่ เจ วี ซี โอเคเลยนะคันนี้ ถือว่าด้วยความเดิมบางนะครับ เครื่องเดินเรียบ เครื่องเงียบนะคันนี้ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ นี่ บอดี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน เจ้าของดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับ สนใจราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า หก สอง หนึ่ง แปด ห้า นะครับ รถจอดที่อำเภอพลพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคาย ขอบคุณมากครับ